เบ้าหน้าฟ้าประทานนะคะ visual ของวงจริงๆเลยค่ะสำหรับพี่ซูนะคะพี่สาวคนสวยค่ะเธอเปลี่ยนสีผมแล้วจริงๆนะคะหลังจากที่เมื่อวันก่อนค่ะเธอมาบอกว่านะคะเธอเปลี่ยนสีผมแล้วแต่ตอนนั้นเนี่ยภาพมันก็ไม่ชัดใช่ไหมก็เลยไม่ได้เห็นกันแบบเต็มๆค่ะแต่พอมาวันนี้นะคะเธอมาโพสต์ภาพแบบชัดๆเต็มๆตาค่ะต้องบอกว่าโอ้โหคนอะไรนะสวยมากๆค่ะสวยแบบวัวตายควายล้มกันไปเลยทีเดียวนะคะแต่เอ๊ะนี่เธอกำลังถ่ายงานอะไรอยู่หรือเปล่านะคะเพราะว่ามองไปด้านหลังเนี่ยเห็นว่ามันเป็นราวนะคะแล้วก็มีไม้แขวนเสื้ออยู่ด้วยนะคะแถมตรงใต้ตาของพี่ซูค่ะก็มีการเขียนคำว่า OX เอาไว้ด้วยนะคะแต่ยังไงก็ตามค่ะเธอนั้นสวยมากๆเลยนะคะพอเปลี่ยนลุคแล้วเนี่ยดูสวยดูเฉี่ยวดูเปรี้ยวขึ้นเยอะเลยนะคะเท่ากับตอนนี้ก็มีลิซ่าเนาะก็ไว้บลอนด์ทองนะคะส่วนโรเซ่ก็ไว้โทนนี้อยู่แล้วนะคะแล้วก็ตามมาด้วยพี่ซูค่ะเท่ากับตอนนี้ก็เหลือแค่เจนนี่เนาะที่ไว้ผมสีดำเท่านั้นนะคะแล้วก็ส่วนวันนี้ค่ะเห็นทั้งพี่ซูแล้วก็เจนนี่ค่ะพวกเธอค่ะเข้ามาคุยกันนะคะใน WEVERSE ด้วยนะคะเห็นทุ่มเถียงกันอยู่พอสมควรนะคะถึงการใส่รหัสนะคะโดยโฆษกพี่ซูนะแน่นอนค่ะว่าเธอมีการปรับตัวเป็นอย่างมากเลยนะคะพยายามที่จะหัดเล่น WEVERSE นะคะอย่างเต็มที่ค่ะเพื่อที่จะได้มาคุยกันกับ Blink ด้วยนะคะแล้วก็เห็นมีการโพสต์รูปนะคะลงใน WEVERSE อย่างที่เห็นเนี่ยแหละค่ะแบบรัวๆกันเลยทีเดียวนะคะเรียกว่าเยอะมากแล้วก็ต่อเนื่องเลยนะต่อจากเมื่อวานค่ะก็อย่างที่เห็นเนี่ยแหละค่ะก็เจนนี่นะมีการแบบว่าพูดเหมือนกันนะว่ามันยากพอสมควรนะคงจะต้องค่อยๆปรับตัวไปนะคะแล้วก็เห็นเถียงกันนะคะกับพี่ซูถึงการใส่รหัสใน WEVERSE นะคะพี่ซูก็บอกว่าคิดว่ามันเป็นห้องลับนะแต่จริงๆเนี่ยเธอบอกว่าเธอก็เข้ามาได้เลยนะเจนนี่ก็ตกใจเหมือนกันค่ะบอกว่าฉันก็เข้ามาได้ด้วยเหมือนกันนะคะโดยที่ไม่ต้องใส่รหัสอะไรแบบนี้ค่ะซึ่งพี่ซูก็สันนิษฐานว่าเอ๊ะหรือว่าเป็นเพราะว่าเราเป็น blackpink ก็เลยไม่จำเป็นต้องใส่รหัสอะไรแบบนี้ค่ะคืออ่านไปก็ขำไปนะคะในความพยายามของพวกเธอค่ะที่จะหัดเล่นนะคะ WEVERSE ค่ะเพื่อที่จะมาคุยกันกับ Blink นะแอดก็มาอัปเดตแล้วกันค่ะเห็นเธอนะคะมาโพสต์รูปภาพนะคะอัปเดตสีผมสีใหม่ของเธอค่ะต้องบอกว่าโอ้เห็นแล้วก็สวยมากๆเลยนะคะเลยรีบเอามาฝากค่ะก็ก่อนจบคลิปนะคะก็อีกเช่นเคยค่ะอย่าลืมค่ะกดไลค์กดแชร์นะคะแล้วมาเจอกันใหม่ค่ะในคลิปหน้า